สวัสดีค่ะ พบกับ IMCTNEWS Podcast ประจำวันที่ หก กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับดิฉันสรัญธรแก้วเวียงชัยค่ะ วันนี้เริ่มกันที่ มาร์ติน อาร์มสตรอง แห่ง armstrong economics dot com คาดการณ์ว่าการเลือกตั้งในปี สองพันยี่สิบสี่ ของสหรัฐอาจจะเป็นครั้งสุดท้าย เพราะว่าฝ่ายสนับสนุนทั้งโดนัลด์ทรัมป์และกัมลาแฮร์ริสจะไม่ยอมรับผลการเลือกตั้ง ซึ่งจะนำไปสู่การฟ้องร้องในศาล ทำให้ไม่สามารถรับรองผลการเลือกตั้งได้ และในที่สุดอาจจะนำไปสู่สงครามกลางเมืองค่ะอาร์มสตรองบอกว่า ทรัมป์กับแฮร์ริสกำลังเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ทางกฎหมายที่ดุเดือดและน่ารังเกียจ ซึ่งจะทำให้ประเทศสหรัฐแตกแยกอย่างแน่นอน โดยเสริมว่าสื่อกระแสหลักจะทรยศต่อประเทศ และทุกสิ่งที่รัฐธรรมนูญอเมริกันเคยยืนหยัด และพวกเขาจะสนับสนุนคนหลบหนีเข้าเมืองที่ผิดกฎหมาย และแฮร์ริสทั้งหมดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามค่ะเขาบอกว่าการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นมุ่งหน้าสู่ปี สองพันสามสิบสอง ซึ่งจะทำลายสังคมตะวันตกในแง่ของการเป็นเมืองหลวงทางการเงินที่มีอิทธิพลต่อระบบการเงินโลก พวกนีโอคอนกำลังทำลายสังคมตะวันตกเพราะความเกลียดชังรัสเซียและจีน ซึ่งส่งผลให้เกิดเมืองหลวงทางการเงินของโลกที่สหรัฐอเมริกายึดครองจากลอนดอนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด เนื่องจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเราจะสูญเสียสถานภาพนี้ หนึ่งร้อยสิบสอง ปีต่อมา เพราะสงครามโลกครั้งที่สาม และสื่อมวลชนก็กำลังเชียร์ให้เกิด โดยเป็นครึ่งรอบ สองร้อยยี่สิบสี่ ปีของการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองค่ะ ขณะที่เดโมแครตส่งข้อความไปยังบรรดาผู้สนับสนุนว่าเรากำลังเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับโครงการคุ้มครองผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา เพื่อปกป้องทรัมป์และพันธมิตรของเขาที่โจมตีสิทธิ์ในการลงคะแนนเสียงของเรานั่นเป็นสาเหตุที่เราลงทุน หก หลักในโครงการ Democrats Abroad เพื่อลงทะเบียนและรับคะแนนโหวตจากชาวอเมริกันเกือบ เก้า ล้านคนที่อาศัยอยู่และรับใช้ในต่างประเทศ นั่นคือเหตุผลที่เราขยายความพยายามในการจัดงานเสมือนจริงที่ประสบความสำเร็จเพื่อมีส่วนร่วมและระดมอาสาสมัครให้ได้มากที่สุดเพื่อให้คุณสามารถมีส่วนร่วมได้ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็ตามค่ะ ต่อกันที่รัสเซียค่ะที่กระทรวงการคลังของรัสเซียจะจัดสรรเงิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองจุดเก้า พันล้านรูเบิลหรือ หนึ่งจุดเก้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐสำหรับการซื้อสกุลเงินต่างประเทศและทองคำภายในวันนี้จนถึง สี่ ตุลาคมค่ะโดยการซื้อรายวันเท่ากับ แปดจุดสอง พันล้านรูเบิลหรือ เก้าสิบสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐตามที่กระทรวงการคลังระบุในแถลงการณ์ค่ะจำนวนเงินทุนที่จัดสรรสำหรับการซื้อสกุลเงินต่างประเทศและทองคำมีมูลค่ารวมถึง หนึ่งร้อย เจ็ดสิบสองจุดเก้า พันล้านรูเบิล ธุรกรรมจะดำเนินการตั้งแต่วันนี้จนถึง สี่ ตุลาคมตามลำดับ โดยเป็นไปตามปริมาณการซื้อสกุลเงินต่างประเทศและทองคำรายวัน จะเท่ากับ แปดจุดสอง พันล้านรูเบิล โดยตั้งแต่ เจ็ด สิงหาคมจนถึง ห้า กันยายน กระทรวงการคลังวางแผนที่จะจัดสรรเงิน ยี่สิบสี่จุดหกห้า พันล้านรูเบิล สำหรับการซื้อสกุลเงินต่างประเทศและทองคำ โดยมีการซื้อรายวันเท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่งสอง พันล้านรูเบิลค่ะ ไปต่อกันที่อาเซียนจีนค่ะ ที่ปัจจุบันอาเซียนผงาดขึ้นมาสร้างความโดดเด่นบนเวทีการค้าโลก ทั้งยังขยายความสัมพันธ์ทางการค้ากับจีนด้วย ข้อมูลชุดใหม่บ่งชี้ค่ะว่า ความสัมพันธ์ทางการค้าของทั้งสองฝ่ายงอกงามเป็นอย่างดี มูลค่าการค้าระหว่างอาเซียนกับจีน พุ่งเกือบ หกแสนล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ ยี่สิบ ล้านล้านบาท ในช่วง เจ็ด เดือนแรกของปี ถือว่าสูงสุดเป็นประวัติการณ์ค่ะวันเวลายิ่งผ่านไปมูลค่าการค้าก็ยิ่งเพิ่มขึ้น อาเซียนยังคงเป็นหุ้นส่วนการค้าชั้นนำของจีน จากข้อมูลสำนักงานศุลกากรแห่งประเทศจีนค่ะ ความสัมพันธ์ทางการค้าระหว่างอาเซียนกับจีน มีมูลค่าเพิ่มขึ้นร้อยละ สิบจุดห้า จีนส่งออกไปยังอาเซียน คิดเป็นมูลค่า สองจุดสามหก ล้านล้านหยวน หรือประมาณ สิบเอ็ดจุดแปด ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ สิบสามจุดเจ็ด เมื่อเทียบเป็นรายปี อาเซียนตอนนี้เป็นหุ้นส่วนการค้าใหญ่เป็นอันดับสี่ของจีนค่ะ ส่วนเมื่อปีที่แล้วการค้าระหว่างจีนกับอาเซียน คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ สิบห้าจุดสี่ ของมูลค่าการค้าระหว่างประเทศทั้งหมดของจีน แต่ในปี สองพันยี่สิบสี่ ตัวเลขตรงนี้คาดว่าจะพุ่งเป็นร้อยละ สิบห้าจุดแปด สะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์ทางการค้าที่เฟื่องฟูระหว่างจีนกับอาเซียน ประเทศชั้นนำของอาเซียนไม่ว่าจะเป็นเวียดนาม มาเลเซีย และอินโดนีเซีย ผงาดขึ้นมาเป็นหุ้นส่วนการค้าระดับต้นๆของจีน จากข้อมูลของ World Economic Forum อาเซียนถูกมองว่าเป็นม้ามืดของโลก หลายชาติในอาเซียนเป็นผู้บุกเบิกความก้าวหน้าด้านดิจิทัล โดยมีสิงคโปร์และไทยรับบทนำ ขณะที่ไทยถูกยกให้เป็นดีทรอยต์แห่งเอเชีย จากความสามารถด้านการผลิต ขณะที่สิงคโปร์ก็ถูกยกให้เป็นศูนย์กลางของเทคโนโลยีนวัตกรรม ขณะที่เวียดนามผงาดขึ้นเป็นประเทศที่แข็งแกร่ง เป็นตัวเลือกอันดับต้นๆของหลายประเทศที่ต้องการทำธุรกิจเชื่อมโยงกับอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์และสิ่งทอค่ะ ไปที่ตุรกีกับ BRICS กันบ้างค่ะ ที่ผู้ช่วยประธานาธิบดีรัสเซียระบุว่า ตุรกีได้ยื่นสมัครอย่างเป็นทางการเพื่อเข้าร่วมกลุ่ม BRICS และประเทศสมาชิกของกลุ่มจะพิจารณาการสมัครนี้ นอกจากนี้ประธานาธิบดีเรเซฟ ตอยิป เออร์โดอันของตุรกีก็ยังรับคำเชิญของรัสเซียในการเข้าร่วมประชุมสุดยอด BRICS ในเมืองคาซานของรัสเซีย ยี่สิ สองถึงยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้ ซึ่งรัสเซียเป็นประธานองค์กรในปัจจุบันค่ะ ตุรกีเป็นหนึ่งในประเทศกลุ่มเนโตประเทศแรกที่ขอเข้าร่วมกลุ่ม BRICS ซึ่งไม่ใช่กลุ่มของตะวันตกบลูมเบิร์กรายงานว่าตุรกีได้ยื่นสมัครเข้าร่วมกลุ่ม BRICS เมื่อหลายเดือนก่อน ส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากความแตกแยกระหว่างตุรกีและประเทศสมาชิกเนโตส่วนใหญ่เกี่ยวกับสงครามในยูเครนโฆษกพรรค เอ เค ของเออร์โดวันได้กล่าวในภายหลังว่ากระบวนการยื่นสมัครกำลังดำเนินการอยู่ และเออร์โดวันได้พูดหลายครั้งว่าตุรกีต้องการเป็นสมาชิก BRICS ค่ะกลุ่ม BRICS ก่อตั้งในปี สองพันหก โดยบราซิล รัสเซีย อินเดีย และจีน และแอฟริกาใต้เข้าร่วมในปี สองพันสิบเอ็ด กลุ่มขยายตัวในปีนี้เมื่ออียิปต์ เอธิโอเปีย อิหร่าน และสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์กลายเป็นสมาชิกเต็มตัว ผู้ช่วยประธานาธิบดีรัสเซียระบุด้วยค่ะว่ามีกว่า สามสิบ ประเทศที่ยื่นสมัครอย่างเป็นทางการเพื่อเข้าร่วมการยื่นสมัครของตุรกีสร้างความกังวลให้กับ อี ยู โดยโฆษกของ อี ยู รายงานว่าในฐานะที่ตุรกีเป็นผู้สมัครเข้าร่วม อี ยู ตุรกีต้องให้เกียรติคุณค่าและนโยบายต่างประเทศของ อี ยู แม้ตุรกีจะมีสิทธิ์เลือกว่าจะเข้าร่วมองค์กรระหว่างประเทศแห่งใดก็ตามค่ะ ปิดท้ายวันนี้กันที่ลาวค่ะ กับการที่ลาวยังคงเผชิญความท้าทายทางเศรษฐกิจ เนื่องจากราคาสินค้าโภคภัณฑ์ที่สูงขึ้น และอัตราเงินเฟ้อที่เพิ่มสูงขึ้นในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา โดยอัตราเงินเฟ้อเดือนต่อเดือนอยู่ที่ร้อยละ สองจุดสอง ในเดือนกรกฎาคม และร้อยละ หนึ่งจุดหนึ่ง เมื่อเดือนที่แล้วในขณะที่ตัวเลขปีต่อปีอยู่ที่ร้อยละ ยี่สิบหกจุดหนึ่ง ในเดือนกรกฎาคม และร้อยละ ยี่สิบสี่จุดสาม เมื่อเดือนที่แล้ว ตามข้อมูลล่าสุดบนเว็บไซต์ของสำนักงานสถิติลาวค่ะ นอกจากนี้ดัชนีผู้บริโภครายเดือนในเดือนกรกฎาคมอยู่ที่ สองร้อยสามสิบเก้าจุดแปดศูนย์ จุด น้อยกว่าตัวเลข สองร้อยสี่สิบสองจุดห้า จุด ในเดือนสิงหาคมเล็กน้อยค่ะโดยหมวดหมู่สินค้าที่มีอัตราเงินเฟ้อสูงขึ้น ได้แก่สินค้าสุขภาพและยา ซึ่งมีราคาเพิ่มขึ้นร้อยละ สามสิบเจ็ดจุดหก รองลงมาคือที่พักแรม น้ำประปา ไฟฟ้า และก๊าซหุงต้ม ซึ่งมีราคาเพิ่มขึ้นร้อยละ สามสิบสี่จุดเก้า ส่วนต้นทุนในกลุ่มร้านอาหารและโรงแรมเพิ่มขึ้นร้อยละ สามสิบสามจุดสอง กลุ่มเครื่องใช้ในครัวเรือนเพิ่มขึ้นร้อยละ สามสิบเอ็ดจุดหก และกลุ่มอาหารและเครื่องดื่มไม่มีแอลกอฮอล์เพิ่มขึ้นร้อยละ ยี่สิบสองจุดห้า หากเปรียบเทียบกับตัวเลขเมื่อเดือนกรกฎาคม อัตราเงินเฟ้อเดือนต่อเดือนลดลงร้อยละ หนึ่งจุดหนึ่ง ในเดือนสิงหาคม แต่ว่าหมวดสินค้าที่มีการเปลี่ยนแปลงบ่อย คือหมวดร้านอาหารและโรงแรม โดยมีอัตราเพิ่มขึ้นร้อยละ สองจุด เก้า ที่น่าจับตามองมากที่สุดก็คือราคาข้าวเปียก ซึ่งก็คือก๋วยเตี๋ยวของลาวที่คล้ายกับเฝอของเวียดนามค่ะ ราคาเพิ่มขึ้นร้อยละ หกจุดสอง ราคาเบียร์เพิ่มขึ้นร้อยละ หก และราคาไก่ย่างเพิ่มขึ้นร้อยละ สี่จุดหนึ่ง ค่ะ ทั้งหมดนี้คือ IMCTNEWS Podcast กับ ห้า ข่าวเด่นประจำวันที่เสิร์ฟถึงคุณ ดิฉันสรัญธรแก้วเวียงชัย รายงานค่ะ